สวัสดีจ้านะครับ มีคนถามมาว่าลูกค้าเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไปผ่าตัดมาเนี่ยอีกกี่วันถึงว่าจะมานวดได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเป็นการผ่าตัดประเภทไหน ถ้าหากว่าเป็นการผ่าตัดแบบเปิดเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้การผ่าตัดมันแบบส่องกล้องก็มีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นการส่องกล้องก็คือว่าจะมีส่วนใหญ่ก็จะมีรู 3-4 รูนะครับ ถ้ากรณีที่ว่าส่องกล้องเนี่ยนะครับ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ แผลผ่าตัดเนี่ยอยู่ในช่วงปลอดภัยระหว่าง 4-5 สัปดาห์นะครับตีง่ายๆแล้วกันว่า 4 สัปดาห์ก็นวดได้แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าส่องกล้องตรงไหนด้วยนะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยบริเวณที่มีการผ่าแล้วก็ส่องกล้องเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยควรจะข้ามงดเว้นการที่ไปสัมผัสโดนนะฮะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ว่าลูกค้าเนี่ยนะเขาผ่าตัดแบบเปิดนะครับ เช่นว่าผ่าท้องไกเซอร์ชนิดของผู้หญิงผ่าเอาลูกออกนะครับ หรือว่ามีลักษณะการผ่าแบบเปิดผ่าเอาเนื้องอกออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื้องอกชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย ในกรณีเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามีการผ่าเปิด ควรจะระยะปลอดภัยนะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 16 สัปดาห์นะครับ ก็คือ 3 ถึง 4 เดือนเลยนะ ในบางกรณีเนี่ย6 เดือน แต่ว่าระยะปลอดภัยถ้าเป็นผมแล้วเนี่ย ผมตี 5 เดือนถึง 6 เดือนนะฮะ ก่อนหน้านั้นไม่นวด เพราะว่าแผลที่มีลักษณะการเปิดเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า เรามีการนวดเข้าไปเนี่ย บางทีเนี่ยแผลมันอาจจะปริภายในได้นะครับ โดยเฉพาะนวดไทยนะฮะ หรือว่านวดท่าคว่ำนะฮะ นวดท่าคว่ำเนี่ยอันตรายมากเลยนะสำหรับคนที่มีการผ่าท้องกรณีว่าไกเซอร์ชนิดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีอีกว่าแล้วก็ในกรณีผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ อย่างลูกค้าผมเนี่ยไปเปลี่ยนสะโพกมาหรือว่า อย่างคนนึงเนี่ยเขาไปเปลี่ยน ไตนะเขาไปเปลี่ยนไตมาแล้วเขาหมอบอกว่าให้มานวดได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับ กรณีเปลี่ยนอวัยวะนะฮะเปลี่ยนอวัยวะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะชิ้นใดของร่างกายก็ตามเนี่ยนะครับ ปลอดภัยเลยนะ 6 เดือนนะฮะเพราะว่าการที่เรานวดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนวดไทยเนี่ยมันไม่ได้นวดแค่ระบบกล้ามเนื้ออย่างที่หลายๆคนเข้าใจ มันนวดไปถึง ระบบภายในระบบน้ำเหลืองระบบเลือดระบบอะไรต่อมีอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการนวดเข้าไปในช่วงที่ร่างกายเนี่ยมันกำลังทำความคุ้นชินกับอวัยวะใหม่ๆนั้นๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ความคุ้นชินเนี่ยนะครับเกิดการกระทบกระทั่งแล้วอาจทำให้เกิดผลเสียได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคำถามที่ว่า ผ่าตัดมาแล้วกี่เดือนหรือว่ากี่วันถึงนวดได้เนี่ยก็ แล้วแต่กรณีไปนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็มี 3 กรณีนี้แหละนะครับ ลองดูละกันนะ สวัสดีครับ